โอเค ลุงนอนเลยเหรอมาเดินเล่นกันนะคะตอนนี้ โอ้โห มีความสุขมาก โอ้ยสปริงเกิลโดนสปริงเกิล น้ำมันสาดมาไงหลบเร็วหลบเร็วหลบเร็ว หลบเร็วลูก น้ำมันสาด โดนน้ำเปียกหมดเลย เปียกเลยโอ้โห อันนี้ทำตามคำสั่งแม่ บอกให้จูงพี่บัวไว้แล้วทำไมไปพันขาพี่บัวหมดเลยอะลูก เอาเชือกออก พันขา ดีมาก จูงพี่บัว ถอยออกมาลูกน้ำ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  อ่ะจูงแล้วเร็วมายาจูงแล้วมายาจูงแล้ว เร็ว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  มายาจูงไว้ มายาจูงพี่บัวไว้ลูก
โอ้ยไป นู่นไป
เดินเล่นกันเดินเล่นไปไหนไปไหนมานี่เลย
มันไม่ได้นะ เอามายาปล่อยทำไมอ่ะ
เร็ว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 มายาจูงพี่บัวดีมาก จูงไว้เดี๋ยวบัววิ่งไว้ใจไม่ได้บัว โอ้ นก พามาเดินเล่นกัน ไงลูก มาไงเจออะไรอ่ะ อุ้ย ลุงเจออะไรลูกอุ้ย เจออะไรอ่ะ เจออะไรดูดิ เจออะไรกัน ไปจูงพี่บัวเร็ว มายา มาไงมานี่ มาไง ไงมานี่มานี่เร็วแม่อยู่นี่ มาเร็ว ได้อุ้มไม่ไหวมันหนัก <laughs> เร็วเร็วไปวิ่งตรงนู้นลูกไปวิ่งตรงนู้น ไปวิ่งตรงนู้นลูก ฉี่เลยไป พี่โลไปลูกไปพี่โลไปวิ่งกับน้องไปวิ่งกับน้องนู่นน่ะไปวิ่งเลยไม่ วิ่งกับน้องไปวิ่งกับน้อง ไปจูงพี่บัวเร็ว
มายาจูงพี่บัวแล้วมายา จูงพี่บัวแล้ว
ไปแล้วเหรอไปเร็วไปเร็วไปจูงบัวเร็ว บัวหนีแล้วลูก วิปล่อยอึละ วิ ปล่อยระเบิดอีกแล้ว ปล่อยระเบิดปล่อยระเบิด
คุณเอาผมดูดิตรงเสาไฟฟ้า
เดี๋ยว เอาทิชชู่มาเก็บ
กระดาษทิชชู่
กระดาษทิชชู่
เนี่ยทางเสาไฟฟ้านะ ตรง14อ่ะเลข14อ่ะ
มาจูงมาเร็ว มายา มายาจูงพี่บัวมาเร็ว
เหยียบขี้นะ
มานี่มานี่อย่าเหยียบ
รอน้ำ
รอแล้วแล้วแล้วน้ำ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  โดนน้ำสาด ยังไม่สุด ยังอีก ไปลูกไปเด้อ ทำไมกระปิบกระปอยอ่ะ ปล่อยมันเลยวิปล่อยมันเดี๋ยวมันก็หนีเอง คาบไว้คาบไว้ลูกดีมาก ดีมาก คอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยอะ เน็ตเน่ามากอะค่ะไปละ ดูลุงดิ พื้นมันเปียก เดี๋ยวดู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 น้ำกำลังหมุนไปละ ไปละดูดิจะมีหมาตัวไหนวิ่งมาโดน โอ้โหเปียก กบกลัวน้ำอ่ะกบนี้นี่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 ดูมายาดิมายา ยัง เดี๋ยวไปอาบน้ำเลยนะ เดี๋ยวโดนอาบน้ำแน่ มีตัวหนึ่งโดนอาบน้ำแน่ ดูบัว โดน บัวโดนน้ำสาด มีหมาอีกสองตัวกำลังจะโดนอุ้ยมายา ติดติด โอ้มันสู้อ่ะโอ้สู้อ่ะจัดการมันเลยลูกจัดการมันอุ้ยจัดการมัน จัดการมันลูกจัดการมันโอ้ยปิดปิดจะปิด ไม่อะ ชอบมายาชอบเล่นน้ำ เป็นไง เป็นไงเปียกหมดเลย เปียกหมดเลย โอ้ย มาไงมานี่มา ไงมาไงมาไงมานี่มามานี่ มาหาแม่มามาหาแม่มาเร็ว เล่นเล่นเล่นอ่ะเล่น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 วิ่งแล้ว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 เร็วเร็วเร็ว ลุงวิ่งแล้ว ชวนลุงวิ่งแล้ว มาไงมามาไงมาหาแม่เร็ว มาเร็ว มาเร็ว เฮ้ยระวังระวังเป็นง้างระวังมันง้างฉี่นะ เข้า เอ๊ะบัว บัวโอ้โหคุณหญิง คุณหญิงบัวระวง เฟิร์นน้ำกำลังไปแล้ว โดนฉีดน้ำ ไปไหนละ เล่นน้ำอ่ะลูก มีความสุขจังเลยอ่ะ อุ้ยไปดูลุงดิไปดูลุงทำอะไรไปดูดิ ไปดูลุงทำอะไรไปดูดิ โอ้โห ไปดูดิ ลุงทำอะไรอ่ะ นอนกิ้งเลย มานี่มามานี่มา มานี่เร็ว มานี่เร็ว มาเร็ว ไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งโอ้ย โอ้ย วิ่งไม่ไหว วิ่งไม่ไหวอะลูกไปชวนมาไงวิ่งเลย ไปชวนกันวิ่งเลย ปล่อยเชือกบัวอะไรก็ได้เฟิร์นเอาถุงวางก่อนเดี๋ยวปล่อยเชือก บัวมันจะได้วิ่ง ไปไหนมานี่มาไง ปล่อยเชือกเลยปลดอะปลดเชือกอะเฟิร์น ปลดเชือกบัวเลย เออ
คนหมดเหรอ
เออปล่อยเลยมานี่เร็ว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 มาไงมามาไงมา มาไงมา มาไงมานี่มา มาไงมานี่เร็ว มาไงมาดีมากดี <laughs> อ้าวบัว ไง อ้าวโลอื้ออีกแล้ว
โลสองครั้งแล้วโล
เฮ้ยกินอะไรหรือเปล่าวะ
สนามที่เก่า
อย่าไปดมมาไงอ่ะอี เหม็นเหม็นเหม็น
ที่เป็นน้ำมันเก็บยากนะโล คุณ มาในถุงระเบิด
ระเบิดระเบิด ระเบิด ไปชวนกันวิ่งดิลูกมา ดูบัวระวงไปนั่งอะไรกับเขาน่ะ หืม บัว มาเร็ว เอาอีกแล้ว ไม่สุดหรือยังไงเมื่อกี้ไม่สุด ไม่สุด ไปดูมามานี่มา มามานี่มามานี่มาเร็ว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  ยูโรมาเร็วเร็วยูโรมาเร็ว ยูโรมาเร็วเหนื่อยกันหมดละ มาไงมาเร็ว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 มาหาแม่มาเร็ว ไม่สุดไม่สุด บัวไม่คึกคักบัวเหนื่อยแล้วค่ะเมื่อกี้ไปวิ่งมาแล้ววันนี้อากาศมันร้อนมาก ก็ไม่ให้เขาวิ่งเยอะค่ะขนาดไปวิ่งแค่รอบเดียวยังไม่ไหว <laughs> ยังจะลบนั่งเก้าอี้เลยเด้อ มาไง มานี่มา ขาโอ้ขาซ้ายไม่ดี ขาซ้ายหนูไม่ดีเลยลูก ไปวิ่งไปไปวิ่งไปไปวิ่งไป เอาทรายกบอ๋อ จะเก็บอะค่ะเดี๋ยวเผื่อ เวลาเขาอึเนี่ยเราก็ต้องเก็บเดี๋ยวเผื่อใครมาเหยียบอะไรอย่างเงี้ย ต้องเก็บ ไม่สุดไม่สุด ดูมายาไปเล่นน้ำอีกแล้วดูมัน ดู <laughs> มายาทำไร ทำไร ไปไปไป ไปเล่นด้วยลุงไปเล่นด้วย ลุงไปเล่นด้วย <laughs> ลุงเล่นด้วยเอาลุงไปเล่นน้ำเหรอ เออ โอ้ เอาวิ่งวิ่งแล้วลูก <laughs> ดีแล้วจะได้ไม่ร้อนวันนี้ร้อนมาก <laughs> ทำอะไรกันโอ๊ยเปียกหมดเลย เปียกทุกตัวเลย
วัวขนเยอะนะ
เออ เดี๋ยวเป็นเชื้อราอีกเดี๋ยวต้องไปเป่าให้แห้ง
เร็วนะ
คือไซบีเรียน เขาจะแบบเป็นอะไรที่ผิวแพ้ง่ายมากอะค่ะอย่างบัวเนี่ยถ้าผิวชื้นอะ ถ้าไม่เป่าให้แห้งมันก็จะเป็นเชื้อราเหมือนแผลเหมือนโดนน้ำร้อนลวกอะค่ะ กลับบ้านไปก็ต้องเป่าขนให้แห้ง ไปเล่นน้ำมาลูก เล่นน้ำตัวลายเลยโอ้โอ้ โอ้ชอบโอ้ชอบ เอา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  เอาสู้สู้ สู้ สู้สู้ มายามาแล้วน้ำมาแล้วมายา ไปไหนวิ่งไปไหนมา มาไงมา มาไงมาเร็ววันนี้ลูกลูก มาเร็ว มาไงมามาเร็ว ไปวิ่ง <laughs> ดีใจมากเลยอะค่ะที่อยู่รวมกันได้ ไงลูกโอ้ยวิ่ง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 แล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้ว เปียกหมดเลย เรียงกันเลยเว้ย <laughs> เอาผัดกันดมอะ <laughs> โลดมมาไงต่อเร็ว เฮ้ย ชี บัวทำอะไรอ่ะ ฉี่เหรอ อ้าวไม่ฉี่เว้ย บัว พี่เลี้ยงมี3 คนแล้วค่ะตอนนี้ มานี่3 คนนี้มาช่วยกันเก็บอื้อ ไปละกลับบ้านละ กลับบ้านแล้วเร็วๆกลับบ้านแล้ว ไปไหนไปไหน ไปไหนละ ถิ่นเขาอ่ะ
ใช่ใช่ กินเขาอ่ะ เออ
มานี่มา
ถ้าหลุดเข้าไปนี้ก็จบ
บัวไป ไปเข้าบ้านกันเถอะบ้านลูกไป
ไปเข้าบ้านไปลูกไป
เข้าบ้านดีกว่าไปเปียกหมดแล้วไปลูกไป บัวไปเข้าบ้านแล้ว
โอ้เข้าบ้าน
เข้าบ้านเข้าบ้านโอ้โหขนเปียก เดี๋ยวเอาผ้าเช็ดก็พอนะ แต่น้ำมัน ขนแต่น้ำมันไม่เข้าไป ขนชั้นข้างในมันอยู่แต่ชั้นข้างนอก
เอามางานแบบ
ไป มายาเนี่ย แม่ดูมายาไปเล่นน้ำมาเปียก
ไปเล่นตรงไหน
มันไปปิดรูสปริงเกิลอะพยายามปิดให้ได้ มันก็ปิดไม่ได้ <laughs> เปียกหมดเลย เห็นลายหมดเลยหมาขึ้นเชื้อราเนี่ย หมาขึ้นเชื้อราเต็มเลยหมาอะไรเนี่ย โอ้โหขึ้นลายเต็มเลยอะ ไปลูกไปมานี่เลย
มายาเปียกแล้วลูกเปียกแล้วมายานี่ลูก
<laughs> ไปลูกไป เร็ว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 
ปิดตู้นะ
เอาผ้าแห้งมาเช็ด โอเค
ฟังไงเปียกแล้ว
ไปแล้วค่ะ เฮ้ย เปียกหมดเลยไปเล่นน้ำมาสปริงเกิล โอเคไปแล้วค่ะไปลูกป่าไปเช็ดตัวก่อน